พอเราศึกษาเชิงลึกในเรื่องของผ้าเปอรางีเนี่ย เราเห็นว่างีเนี่ยบาติกไม่ใช่บาติกนะครับ
ค่ะ
เปอรางีเนี่ยคือมัดย้อมคือมัดย้อมที่ control ลวดลายได้
อยากจะให้น้องดุลนะคะ ลองบอกถึงว่าเทคนิคของผ้าเปอลางิงอะค่ะ แตกต่างจากผ้าอื่นๆยังไง อย่างเช่นบางพื้นที่อาจจะเป็นวิธีการของทำสีอาจจะเป็นเป็นการพิมพ์ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
การวาด แต่ว่าผ้าเปอลางิงเนี่ยค่ะ เทคนิคของเขาตั้งแต่แรกเลยจนถึงได้ผ้าผืนหนึ่งมีอะไรบ้าง
อธิบายอย่างนี้ครับผ้าที่เราเข้าใจกันนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าการพิมพ์การ paint นะฮะ
ค่ะ
เราต้องแยกออกจากกันก่อนระหว่างผ้าบาติกกับผ้าเปอรางีเปอรางีนี่
อืม ค่ะ
is not batik ไม่ใช่บาติกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเปอรางีเนี่ยคือมัดย้อมอ่ะพูดเราถ้าถ้าเราแยกหมวดกันดีๆก็คือเปอรางีคือมัดย้อม
ค่ะ
ส่วนการ paint การปั๊มการเอ่อสแตมป์อะไรอย่างเงี้ยที่ใช้เทียนในการทำหรือใช้โคลนใช้ดินในการเอ่อการสีเนี่ยอันนั้นก็จะแยกย่อยเป็นบาติกไปนะครับพอเราศึกษาเชิงลึกในเรื่องของผ้าเปอรางีเนี่ยเราเห็นว่าเปอรางีเนี่ยคือมัดย้อมที่ control ลวดลายได้ครับเทคนิคที่เห็นคือเกิดจากการเย็บเนารูดผูกมัดย้อมคลายทั้งหมดนะครับ
อืม
เราจะเห็นการวาดลายก่อนวาดลายวาดลายจากนั้นเราก็คือเย็บเย็บเนาเลยครับหลังจากเย็บเนาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมารูดให้แน่นนะครับรูดให้ให้แน่นเลยเพื่อป้องกันไม่ให้สีเข้าไปติดตามช่องว่างต่างๆครับ
อืม ค่ะ พอพูดถึงผ้าแล้วพูดถึงสีบ้าง
การทำเทคนิคผ้ามัดย้อมผ้าปรางีแบบนี้ถ้าเป็นสีธรรมชาติจะดีที่สุดเพราะว่าสีธรรมชาตินี้จะเป็นสีที่โมเลกุลใหญ่จึงกว่าจะผลิตออกมาเป็นปรางีได้อย่างที่ทุกวันนี้เห็นนะครับการตามหาสีใช้เวลามากที่สุดจนมาเจอสีเนี่ยครับสีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีสังเคราะห์จากธรรมชาติ
อืม
ครับผมคือสีสังเคราะห์จากธรรมชาติมันก็เลยมีโมเลกุลที่ใหญ่เท่าเท่ากับสีธรรมชาติอยู่ดังนั้นอ่ะถ้าสีน้ำเงินพวกนี้ก็คือสังเคราะห์จากครามจาก indigo เลยครับอันนี้ก็เอามาสังเคราะห์เพื่อให้ย้อมได้ติดง่ายขึ้นแล้วก็ติดทนนานมากยิ่งขึ้นครับ
พอเรามองดูผ้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ย้อนไปเหมือนผ้าของญี่ปุ่นอะค่ะที่มีชื่อว่าผ้าชิโบริใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ชิโบริครับผม
เอ่ออยากจะทราบว่าเทคนิควิธีการเขาจะคล้ายๆปัวลางิงบ้างไหมคะ
อ่าฮะญี่ปุ่นนะครับเขามีชิโบริ
ค่ะ
ซึ่งชิโบริของเขาเนี่ยเขาแบ่งย่อยเข้าไปอีกอย่างการเย็บแบบนี้เขาเรียกว่าชิโบริโนอิ
ชิบุริโนอิ
นะฮะนี่คือการเย็บ
ค่ะ
ส่วนการพับก็จะเป็นชิโบริอีกอย่างหนึ่ง
อืม
การมัดก็จะเป็นชิโบริอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะจำแนกแยกย่อยลวดลายต่างๆเนี่ยครับ
ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความละเอียดแล้วก็เราจะต้องใส่ใจพอสมควรนะคะเพราะอุปสรรคอะไรบ้างคะ
ครับ กระบวนการที่ยากที่สุดเลยไม่ไม่ใช่ตอนเนาไม่ใช่ตอนวาดตอนแกะลายนี่แหละครับ
ค่ะ ตอนแกะลาย
เราทำผ้าเสร็จแล้วทั้งผืนเลยนะแล้วเราแกะลายไม่ดีเนี่ยขาดกลายเป็นขาด
ค่ะ